มีใครเป็นเหมือนเราบ้าง เวลาไปประเทศไหนก็ชอบไปชมวิวเมืองประเทศนั้น วันนี้เราจะพาทุกคนไปชมวิวเมืองไทเปที่ตึก Taipei 101 กันค่ะ การเดินทางนะคะก็สามารถนั่ง MRT มาลงที่สถานี Taipei 101 หรือ World Trade Center สายสีแดงได้เลย ภายในตึก Taipei 101 นะคะ ก็จะมีร้านค้าให้ช้อปปิ้งด้วยนะคะทุกคน เราซื้อบัตรทางออนไลน์มาแล้วนะคะ พอถึงที่หน้าเคาน์เตอร์เนี่ยก็สามารถสแกนแล้วก็เอา ticket ได้เลยค่ะ จุดชมวิวจะอยู่ที่ชั้น 89 ของตึกนะคะ แล้วก็ใช้เวลาขึ้นลิฟต์เพียง 37 นาทีเท่านั้นนะคะ ก็ถึงชั้น 89 แล้วค่ะ เมื่อขึ้นมาถึงแล้วนะคะ นอกจากวิวสวยๆเนี่ยก็ยังมีร้านคาเฟ่แล้วก็ร้านค้าด้วยค่ะ แล้วเขาก็มีโซนถ่ายรูปให้นะคะ ใครที่ชอบถ่ายรูปกับ prop เนี่ยก็เข้าไปถ่ายได้เลย วันที่เราไปนะคะ คือแบบหมอกลงกระหน่ำเลยค่ะ ก็คือมองไม่เห็นวิวเลย ซึ่งความโดดเด่นของตึกนี้นะคะ คือเขาใช้ลูกตุ้มยักษ์ค่ะทุกคน ที่แขวนระหว่างชั้น 87 ถึง 92 นะคะ เพื่อใช้เป็นตัวต้านแรงสั่นสะเทือน เพื่อเกิดแผ่นดินไหวหรือพายุนั่นเอง ปกติเวลาเรามาตึกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็จะซื้อโปสเตอร์เป็นของฝากให้ตัวเองค่ะ แล้วก็มาหมุนกาชาปองนะคะ ก็ได้เจ้าน้องตัวนี้กลับมาค่ะ จริงๆ คือเขามีให้ชมวิวข้างนอกด้วยนะคะ ทุกคน แต่ว่าวันที่เราไปเนี่ย คือเขาไม่ให้ชมนะคะ เพราะว่าเหมือนลมมันแรงมาก ไว้รอบต่อไปที่มานะคะ ก็จะขึ้นมาชมวิวเหมือนเดิมค่ะ